สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ จอดป้ายอีกคันแล้วครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ฮะ <laughs> มันเหมือนก่อน ถอยเลยวะ ถอยกับว่าคืน ดินแรงไม่ได้ครับ อีซูอันตรายครับ เดี๋ยว
โอ้ขาดงาน
เพลาข้างขาดครับ เดี๋ยวรถไถต้องปีนทางขึ้นไปนี่ครับ แล้วก็ไปส่งตูดก่อนครับ นี่ครับ โอ้ ขิวกรุ๊บเลยครับ มันกระเด้าครับนี่ ที่จริงถ้าเหยียบเหยียบไปเลยอ่ะ ถ้าชิดฟังนี่จักหน่อยอ่ะ นี่ชิด
ว่าสิบิดมาอยู่จักหน่อยหนึง
อืม
อันนี้ก่อนพักลงก่อน
เฮ้ย โอ้มันเอาโซ่ดึงเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม จบชีวิตไปอีกหนึ่งลายครับ นี่ ก็ ข้างล่างมันเป็นพื้นน้ำเนาะ มันเป็นตมเว้ยข้างล่าง เป็นตมเป็นน้ำ ดินยังไม่แน่นดีเท่าไหร่ครับ ก็เอาดินลูกรังมาปูครับนี่ ช่วยกันทำทางครับ อันนี้ก็ไม่ได้ค่าเที่ยวไม่ได้อะไรนะ แต่เราช่วยกันครับ เพราะว่า อ่า วิ่งด้วยกันครับผม ไม่ว่ารถร่วมรถบริษัทครับ นี่ก็รถร่วมครับ คันนี้ก็รถร่วม รถบริษัทวิ่งอยู่ สองคันครับ ร่วมสองคัน เมื่อกี้ตอนเทดินนี้รถร่วมวิ่งอยู่สามนะ บอกว่าก่ออีกอย่างนึง เอาก่อคลองคลองเออซุปไปเลย เออได้ละ นี่ครับ เอา เอามาดูกันครับ ขุมกำลัง เอา เอ๊บ นี่ครับ ขุมกำลังของเราฮะ ตัวช่วย ทางเลือกที่ดีที่สุด คือการเอารถไถดึงครับ ไป ไป เออ เออ พอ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  พอ ยกยก ยกหน่อยนึง ยกหน่อยนึง เอาออกเครื่องนึงก่อน
ค่ารถไถค่ารถ
ที่จริงต้องเอารถบักออยมาดันดากซอยอีก
บ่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 ค่าตัว
พอ
นี่ค่าค่ารถเราได้สูง
เมียนเมียนขาดรถเรา ยกไป พอ พอลง อ่ะ มาดูกันครับ ว่าจะขึ้นไหม เอ้ย พ่อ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 ยกเหมือนรถยกเหมือนเลย ยกเหมือนยกเหมือน ยกเหมือนเลย เอาออกหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปลดเมื่อ ฮะ บอยเอ็นถ้าดึงเราขึ้นมาก่อนเราบ่ขึ้นดอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฝาท้ายบ่เปิดฝาท้ายบ่เปิดลงลง เดี๋ยวก่อนดึงฝาท้ายก่อน เอายก ยกยก เปิดบ่ เอายก ดึงไม่ขึ้นครับ เพราะว่ารถมันเล็กเนาะกำลังมันไม่ได้ เอา โอ้รถใหญ่ก็ดีอย่างสี่ตัวนี้ไหม เดี๋ยวไปดูว่า ดินมันออกบ่ โอ้มันจมนี่มันจมล้อฟังนี่ ดินออกบ่หมดเลยนี่ ค้ำบ่ เอายกไหมยกไหม ยกมา ยกดำยกดำ ยกเลย ยกยกยกสุดเลย ยกยกยก <laughs> คือว่าลงวะ ดินบ่ลงเอาดินได้จักหน่อยดินได้จักหน่อย โยกโยกส่งดินนะโยกถอยหลังก็ได้ โยกโยกส่งดินดินดินมันบ่ลง โอ้ดินบ่ลงเว้ย เออเออเออเอาโยกอีกนิดนึง พอพอพอเอาลงไอ้มันจมฟังนู่นปะ เอาลงลง
เพิ่นบ่ส่งรถซอยแล้วมันข้ามมาเลย
อืม
ลาเป็นที่นี่หัดเกียรเก้าขั้นโอ้ประโยชน์
ครับ
ข้าคือเก่า
เออ
นอนหยังบอก ประโยชน์ยังเลย
ไป อ่า อืม
ก็เรียกแม่แม่หน่อเด้อคอยกับคอยโพดคอย
<laughs> ขนาดผม
เป็นเจ้าเจ้าว่าสิได้สิบ
นี่ครับ หลังจากขึ้นมาได้ครับ ก็มาเทปู เทปูมาเลย นี่ครับ ตอนนี้ป๋าก็ขึ้นมาขับเองครับ มาดันเองเลยนะครับ โอ้ ยังมีหลายครับ โอ้เหงื่อแตกซิกเลยครับ ร้อนมากเลย สำหรับคลิปนี้ จมไปแล้วครับสองนะครับสามคันครับ เออ เออ รถเล่าเครื่องมันบ่ใหญ่แล้วเราไปคอยหยองมันบ่ได้ดอก นี่ครับขนาด สองร้อยสิบนี่ยัง มีอาการโหลดให้เห็นเลยครับ วิ่งมาทางมันยังน่วมอยู่ไง นี่ โอ้ยแมงวันแมงมีมาหลายเลย
ว่านอนอยู่ผู้เดียว อ้อมอ้อมอ้อมอยู่ผู้เดียวอยู่
<laughs> เนี่ย
นอนอยู่ผู้เดียวโอ้ยนอนบ่ได้
ยัง
มีหลาย
เฝ้าบ่อผู้เดียว
บ้านผมก็ก็ไปทายสั่นว่าไถไถนาแข่งกันนี่
โอ้ยว่าสิลงไปทายอยู่ นี่ครับนี่ก็ใส่รถเจ้าอ้อยมาเป็นคันสุดท้ายครับ ลูกหลังขนาดดูนี่นี่ดูยังเป๋อยู่เลยครับนี่ วิ่งยังเป๋ยังแกว่งอยู่เลยรถอ่ะ
มันหนาเปียกไม่เห็นผาดตัวนี้แล้วว่ามันไปเปียไปเลย
อืม นี่ครับเนื่องจากว่ามันเป็นดินชุ่มน้ำเนาะลูกรังเปียกน้ำครับมันก็จะลื่นๆหน่อย ถ้าไม่ส่งก็จะเรียบร้อยครับ ก็ สวรรคตทันทีเลยนะจบชีวิต <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฮะ
ไปเรียนต่ออีก
ไปเล่นต่อยกันวะ
งานงานขายงานขาย
อ๋อเอาดินนี่ใส่
อยู่ขาย เอาเสียพ่นไปทางหานี่
โอ้ อำพ่นเพชรทางทาอ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับแปลงใหม่บอใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบายบายครับผม